วนขวาวนขวา
วนขวาวนขวา
กรรมการหันไปกรรมการหันไปวันนี้กรรมการก่อน
หันหากรรมการก่อน เอวเอวเอวฟ้อนเลยฟ้อนเลย เฮ้ยคอนสู้หน่อยดูเอาคอนแรงเลย ไม่มีแรง ไอ้เหี้ย
สุรพร
กูยังไม่เห็นมันออกหมัดเลย ลองคอน ลองคอนมึงลืมหมัดมาจากบ้านเหรอ
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้อยู่กับผมครับสายชนเด็กวัดครับ วันนี้เราจะไปเบิ้งทันล่องคอร์ด
คนไปดูคนโดนต่อย
<laughs> อีกคนนึงก็บอกว่าซก6 โมง ทุ่มหนึ่ง
บอกคนที่ขึ้นโซกกับบอกซอยโซก6 โมง แต่ว่าพี่เลี้ยงบอกว่าต่อยบ่าย 3
<laughs> ก็เลยกระชั้นชิดเกิน ก็เลยกำลังสิพากันออกไปเบิงครับ ไปท่านกับท่านบ่ท่านกันนอกแล้ว เดี๋ยวเข้าไปเบิงกันครับว่าท่านล่องสิเป็นยังไงวันนี้
สอเสรี
นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับนวดเสร็จเรียบร้อยเลยนักมวยเรา
16 ก็จะเป็นยอดไทยกับประกายหยกพิทักษ์วังหินครับ
ฝั่งนู้นเลยครับ นี่คู่พี่ขอดคู่พี่ขอด
เออนี่ครับผู้ชกคือขอดครับ
คู่ไต่พี่ขอด คู่ไต่พี่ขอดครับ เดี๋ยวไปดูท่านขอดเราฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่
เออโอเคเดี๋ยวพาไปเบิ่งขันขอดครับ
เฮ้ยนี่คู่เราครับพี่คู่เรา ครับ
นี่ครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็
17 จะเป็นเพชรณเดชน์เพื่อนกับมวยไทยกับฤทธิ์ดินสิทธิ์ก้องวาลีครับ
ฟอร์ม ฟิตครับฟิต ก็
ผมบอกเลยคำเดียวตาย
อีกหนึ่งผลงานเพลง
คู่ชก เกือบได้ถอนตัว
เพราะว่า
ลองคอน
น้องวัด
ใหญ่เกิน เขาเดินมาดูต่อยกับคนนี้เหรอ
เอาเพลงช้าๆนะหาเพลงช้าๆโอ้น้องแน่เห็นคนรอบ่ได้น้องแน่เนาะ
โอ้หมัดครับ หมัดตันครับไม่ได้ตันแค่หมัดนะครับ
เพชรน้องแมนพิทักษ์วังหินเห็นคนรอบ่ได้
พุงก็ตัน นี่ ไม่ธรรมดาโชว์สเต็ปไปโชว์สเต็ป นี่
เดี๋ยวจะให้เพชรน้องแมนเป็นหางเครื่องได้ไหม
ตาคือลอยแต่ว่ามันต้องเด็ดต่อย
ไปเต้นโชว์หน่อยไปเต้นโชว์หน่อยเพชรน้องแมนไป
สูต รมือนี้ก็คือมาล่อนะครับ ต่อยสองหมัดวิ่งสี่รอบ คู่ต่อสู้งงพองงเสร็จเข้าไปต่อยอีก
ไปเป็น
พอต่อยเสร็จวิ่ง
เขาเรียกอะไรมิวสิก
อันนี้คือแผน
อันนี้คือแผน แต่ว่าที่วางแผนมา หมัดฮุกครับหมัดฮุกโชว์ไป นี่ แล้วถ้าท่อนฮุกล่ะ
โอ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 ระนอ
พอได้อาจจะฟื้นเนี่ยแต่ก็พอได้อยู่คู่ต่อไปเดี๋ยวเตรียมเลยครับผมเดี๋ยวขึ้นชกแล้วนะครับผมบ่มีโอกาสที่จะได้เบิ่งอีหยังดีๆจังสี่อีกแล้วนะครับผมเป็น เอิ่นว่าเป็นยังบุญของชาวบ้าน พี่น้องแฟนมวยทั้งศรีสะเกษเฮานะครับผมที่จะได้พบกับ สุรขอดสอเสรีในวันนี้นะครับผม ขออย่างเดียวลงมาจากเวทีขอให้สติมันครบ ไม่ได้มีแค่นี้นะครับมีนักมวยที่ส่งมาจากสอเสรีนะครับผม
แต่โซฟาฟัง
นะครับผม
เสียงสู้ฟ้าตัวนี้
ดูนะครับ หมัดขวาบอกเวลาส่วนหมัดซ้ายนี่เลยคิตตี้จ้ะ <laughs> นี่ไม่ธรรมดา
หมัดซ้าย
แล้วถ้าไม้ตายคือพญาอินทรี ขนยังมาให้ในปงดีมันไหน นี่อีกคนหนึ่งที่จะขึ้นต่อยนะครับวันนี้มี3นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าเฮาส่งเข้าประกวด3คนนี่ผู้ใดสิชนะเนี่ย แต่ผมพระเอกครับพระเอกวันนี้ ขวัญใจค่ายสอเสรี
ครับผม
ต่อยไม่ดีแต่ดีกีหนัก
นะครับเมื่อคืนกันกี่โมง
เอ๊ะตีสอง
เมื่อคืนกี่โมง
ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่ง
นี่ครับผู้ชก สุรคร
ดู ดู ไง ทำไม พื้น เวทีต้องสีดำครับ
อ๋อถ้าสีแดงเดี๋ยวจะเป็นเหมือนเลือดลองขอดครับเดี๋ยวแยกไม่ออกอันไหนเลือดอันไหนพื้น
ตาขึ้นเคียง
มีสองอย่างไม่แตกก็นับ
เมืองกูโซที่ละ เมืองกูโซ เฮ้ย
มาแล้ว นั่นละ สุดยอดเพื่อน อย่าให้ผิดหวัง ดีมากนี่ โชว์เอวก่อนโชว์เอวก่อนอ้าว เห็นครับเอวดีกว่าครับ
โอ้โหแน่นอนแน่นอน
วิดพื้นก่อนวิดพื้นโชว์วิดพื้นโชว์วิดพื้นโชว์ก่อนนี่
ชกกันกี่ยกครับ
เห็นครับ
กำหนดชกกันกี่ยก
เหมือนแล้วนะ
3 ยกครับน้องเจ้า
500 500กูแท่งฟังตรงครับ
สุรครสอเสรี
เยี่ยมไปด้วย ตั้งการ
ตายกูว่าตาย
นิ้วก้อยสำคัญนะ
อ่า
พอต่อยไม่ถึงใช่ไหม
อ่า
นิ้วก้อยสำคัญจิ้มไปเลย
ค่อยจิ้มเลยจิ้มเลย
ฮึบไม่ถึงใช่ไหมนี่
อ่า
นักเตะค่ายมวยสอรดี
นี่คือแผน
แต่ระวังคาง
เจ็บข้าง
ฟังให้ดีนิ้วก้อยก็สำคัญเหมือนกัน
โอเค
มันช่วยให้สลับ โอเคนะ
โอเค
ทำได้นะ
เดี๋ยวได้
ทำไง สำหรับความยิ่งใหญ่ของล่องขอดก็คือว่าต่อยไฟแรกนะครับผม มีนักมวยมากว่า100 คนให้เขาเลือกนะครับเขาบอกว่าไม่ต่อยนะครับเขาเลือกจิ้มไปที่เจ้าของค่ายครับผม เพราะว่าถ้าคนเจ้าของค่ายได้ปุ๊บนักมวยที่ผ่านๆมาก็งั้นๆแหละครับผมฮะ
วนขวาวนขวา
วนขวาวนขวา
กรรมการหันไปกรรมการหันไปมาดีกรรมการก่อน
หันหากรรมการก่อน เอวเอวเอวฟ้อนเลยฟ้อนเลย
เฮ้ยไม่ต้อง
เฮ้ย ลองก่อนวันนี้ถ้ามึงชนะเดี๋ยวกูจะพาน้องจอยไปอยู่กับเมือง ดอกนะลูก
ค่ะโอเค
แต่ถ้าได้จริงๆก็บอก ลองก่อนชนะแล้วน้องจอยคิดว่าเป็นไงครับ
หนูลงฝั่งนี้เลยได้ไหม
อีจอยอีสัตว์ชัว
ฝรั่งยังชอบอ่ะ ฝรั่งชอบ
เอาอย่างไรนะมึงก็ได้แฟนครับฝรั่งคือมาสองคน ฮัลโหลฮัลโหล I love มวยไทย เย้ มวยไทย good กูได้ซ้ำนี่ละ เอาไปต่อยสองมัดแล้วเรียนก่อน หารอก่อนแค่สองรอบแล้วก็หยุดดึงเอาเขามาเขาต่อยอีกแล้วก็เรียนโอเค ไปแผนนี่ละ
อาร์ตี้มวยไทยครับน้ำเงินสุรคร
เฮียเขาอ่านออกหมดเลย
ค่ายมวยสอง ชกจริงเจ็บจริงชกจริงเจ็บจริง ชกจริงเจ็บจริง
เฮ้ยคอนสู้หน่อยดูเอาคอนแรงเลย
ไม่มีแรงอ่ะ
ไอ้เหี้ย กูยังไม่เห็นมันออกหมัดเลย ลองคอน ลองคอนมึงลืมหมัดมาจากบ้านเหรอ
อีลาอาร์ตี้ต่อยท้อง อาร์ตี้ต่อยท้องอาร์ตี้ต่อยท้องต่อยท้องต่อยท้อง
สงสัยเมาหมัดนึกว่าเป็นน้องจอย
สามยกครับ สามยกครับ เคยสอนแต่ลูกศิษย์ วันนี้ตัวเอง
เย้นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ
สุรครได้ไงสุรครสุรครสุร พยายามล็อกครับอาร์ตี้ อาร์ตี้ อาร์ตี้ อาร์ตี้ครับอาร์ตี้แดงครับส่วนขอน้ำเงินครับ ชกจริงเจ็บจริงครับ ชุดมวยชมพู่ครับสามโหลครับ เอาแล้วสู้ สู้ สู้ ต่อยท้อง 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 ต่อยท้องต่อยท้อง ต่อยท้อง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  โอ้โห ชกจริงเจ็บจริงครับ อาร์ตี้ โดนทิ้ง ไม่หมดยกที่สองครับ
เมื่อกี้ดอกเมื่อกี้
อาร์ตี้มวยไทยสิงห์เจ้านายสุรครสอเสรีครับ สุรครต้องโต้นะสุรครต้องโต้แล้วสุรคร
สุรกอดต้องโต้นะ โต้
เดี๋ยวโดนหมัดชุดเดี๋ยวโดนหมัดชุดต่อยท้องต่อยท้อง ต่อยท้อง ต่อยท้องต่อยท้อง เอาแล้วสุรครโต้แล้วครับสุรครโต้แล้วครับ สุรครโต้แล้วครับต่อยท้อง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  โอ้โห เอาว่ายังไงสุรคร สุรครว่ายังไงครับโดนตีท้อง ไม่รู้ว่าสุรครจะมองเหลี่ยมหรือเปล่าครับสุรคร อาร์ตี้ ต่อยท้อง โอ้โหต่อยท้องชุดใหญ่ๆครับสุรครทำท่าจะหมดแรงครับ
อันนี้ไม่ได้
สุดยอดครับ
แสดงนะครับ เลือดจริง มีถ้าไม่มีเลือดเราจะว่าเล่นตลก ดู
เอา
โอ้เลือดจริงนะ
เพราะมันถือสองเมื่อกี้ สองคนเด้งกลับสองเด้งกลับ
อ๋อดึงกลับ
อ๋อ
เอาเริ่มบันทึกภาพเริ่มบันทึกภาพ
ไม่ ยัด เตรียมสว่าเรา
ครับผม โอเค จบแล้วครับมวยจบแล้วก็เป็นพี่เป็นน้องเหมือนเดิม
โอ้ สุดขึ้นใน จาน
จังหวะศอกกลับ
น้องจอยมาเชียร์ครับ น้องจอยมาเชียร์
เอา ลงมาลงมาเดี๋ยวน้องจอยให้กำลังใจมีดโกนมีดโกน
พิทักษ์
เก็บกันเขาเห็น
นี้นะครับ บนเวทีจะเป็นคู่ที่16นะครับ
ชนะอะไรล่ะแตกเอาเขาแตก
พร้อมแล้วบนเวทีเลยครับ
เอาครับสำหรับ ความเหน็ดเหนื่อยของคุณ
ครับผม
ผมพากำลังใจมาให้แล้วครับ
ขอบคุณครับเพื่อนครับขอบคุณเพื่อนครับ
นักมวยที่มีรายชื่อ
ขอบคุณครับผม
พร้อมชก
เย้
ส่งขึ้นบนเวทีเลยครับ
เป็นยังไงน้องจอยโอเคไหม
วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านสสสุรเดช
แพ้ทั้งเวทีแพ้ทั้งข้างล่างเลยวะ
สส ธเนศเครือรัตน์ครับ
ศอกแรงมากเลย
โอ้
ขนาดไม่โดนเต็มเนี่ย ขนาดโดนแค่หางอย่างเงี้ยนะแต่
โอ้
ประกายหยกแจ้ง 5,000
กัน
ครับ
บาทนะครับ
ได้เย็บด้วยนี่ได้เย็บด้วยนี่
ไปเย็บก่อนโอ้เย็บไป
เช็ดออก
ขอบคุณมาก
ยาก็
นี่
ครับ
ทีนี้มาเลยครับลำดับที่ 16 เลยครับ
เป็นเจ้าของค่ายนะครับแล้วก็
เอาเห็น
การจัดงานขึ้นครั้งนี้มันไม่ได้แค่
ยอดวันชัยเกียรติประจักษ์กับประกายจบ
บ่ได้แค่ว่าเพิ่นจัดนะเพิ่นลงมาต่อยเองเลยแล้วก็
พิทักษ์วังหินครับ
แตกจริง
ตอนนี้ประกายหยกมาแล้ว
หัวใจและวิญญาณเพื่อมวยจริงๆ
ผมไปแข่งแล้ว
ครับผม
สำห
ฮะ
รับผมแล้ว
นี่
ผมชูข้างล่างครับ
แล้วครูแก้ววันบ่มีคนหนวดเลย
ครับผม
ชูแขนเฉยๆไม่ได้ชนะเหี้ยอะไรหรอก
อยู่ตรงบุรีรัมย์ขนาดรู้บนยังมาตั้งหลายคน
ได้ว่ายืนครบยกกับสุดยอดแล้ว
พี่น้องบ้านน้องหว่าใจเย็นๆนะแต่สภาพ
ท่านเห็นแต่
กับยกสองกลับไปนั่งยิ่งโหลดดอกหมัดปัง
เมื่อบ้านน้องหว่า บ้านน้องหว่าบ้านน้องปิ๊ก
เดี๋ยวน้องจอยให้เลี้ยงเบียร์
บ้านพ่อย่างเครือ ให้ท่านพ่อเมื่อเลย
เอา อีกแล้วเหรอ
ให้เลี้ยงเบียร์
ไม่เป็นไรน้อง
วันนี้น้องจอยฝึกงานเสร็จใช่ไหม
ใช่
วันนี้แหละผมลากน้องออกมาให้เพื่อพี่เลยนี่
โอเคขอบคุณครับ
สุดยอด
เอาจับมือน้องจอยหรือยังนี่
ย่านเดียว
มีแรงครับแค่ถือไม่แห้งเราดี
ทีนี้เป็นคู่แต่ว่าเดี๋ยวแจ้งเลย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ อ๋อผม
อันนี้เลยกอดอย่างเดียวเลยมึงก็จะของเปื่อนเหงื่อเลย
เขา มาก่อน โอ้ตอนนี้ก็มันมีเสียงวิ่งวิ่งในหัว
22 พรุ่งนี้ครับวันเสาร์
ครับผมมันมีเสียงวิ่งวิ่งในหัวครับ
เชิญ เปรียบมวยที่
มันน่าจะโดนมัดอะครับ
บ้านหนองโนครับ
โดนมัดหลายเกินเมามัดเมามัดอยู่ตอนนี้
หนองหัวหมูหนองโน ตำบลสักกระแพงใหญ่อุทุมพรพิสัยครับเพื่อที่จะไปชกในวันที่10 เมษายนครับ
แต่ ไหวครับอยู่รอดครับวันนี้
มีอาจารย์ทองประจานนนสูงอาจารย์แก่นครับ
อยู่รอด นอนมวนนอนมวนนอนแสบตัว ครับผมตอนนี้เข้ามาเบิ่งเพชรลำตัดสอเสรีครับ
เพชรลำตัดครับ
เพชร
ลำตัดครับ สู้สู้สู้มื้อนี้สู้อยู่แล้วสู้อยู่แล้ว
คิดว่าเป็นยังไง
อะไรครับ
คิดว่าเป็นยังไง
คู่นี้นะสิมันครับผม ต้องมาดูมาเชียร์ครับ รอดไปเลยครับ โอ้เชียร์มอนดีเลยครับ สีสันของมวยไทยครับ สีสันของการชกมวย นี่นะครับการกองเชียร์ครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แสดงแสดงแสดง
ไม่ไหวไม่ไหว
แสดงแค่
เอา โอ้มวยแดงครับเชียร์แดงครับฝั่งแดง
ทำไมมันดูเล้าใจกว่ารองขอดชกวะ ทำไมรองขอดชกมันเบากว่านี้วะ
ฮัลโหล มาครับผมตอนนี้เพชรลำตัดกำลังขึ้นครับ อีกหนึ่งนักมวยที่เด็ดของเราครับที่ส่งมาในวันนี้ครับ
ชื่อค่าย
สอเสรี ในค่ายสอเสรีครับ
ในห่าง
ตอนนี้รู้สึกว่า ตื่นเต้นนะครับผมเพราะว่า นักมวยของเราบ่เคยส่งมาก่อนครับนี่คือไฟแรกแต่ว่าขันแม่นหนาหานหมอลำมีตลอด ประสบการณ์หนาหานหมอลำกว่าลอยไปเด้ เด้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แต่ได้เปรียบครับ ออกแข้งได้ดีมากครับ เพชรลำตัดสอเสรี เก็บไปอีกหนึ่งครับแพ้หนึ่งชนะหนึ่ง
สุดยอด
นี่ไหมไทยจะเจอกับเพชรศิริธรสิทธิ์วัดพิบูล มีมาลัย
เอาละครับผม นักมวยสอเสรีคนต่อไปครับผมคนที่สามเจ้าคำจุสอเสรีส่งขึ้นประกวดครับ ถึงจะตัวเล็กบางกว่าแต่คล่องตัวครับ เดี๋ยวเบิ่ง ของจริงไม่ต้องห่วงอยู่แล้วส่งมานี่ต้องมั่นใจเท่านั้นยังส่ง ยกเว้นผู้เดียว ส่งเอาคอนเทนต์ซื่อๆขอดสอเสรี
เอาไปจะพังเข้ามาครับ
ผู้นึงมาเป็นตะปูคอบอเว้ย ผู้นึงมาเป็นปากปะคอกั้ง เนี่ยไหนดอก
ปะคอมีเหงือ
มาบางแขกของเฮา
การเด้อการ เมื่อยแล้ว
กองเชียร์มาเยอะเอ้ย ฝีมือกันโยกกัน
21
แข่ง
เอ้ย
แข่ง
แข่งระวังวัดระวังวัด
เอ้ย
เฮ้ยเขาวัด แลกกันอยู่แลกกันอยู่แลกกันอยู่
เฮ้ย
เขาเมื่อยแล้ว
ดูเซเอาก็เดินเลยเดินเลย
เขาเมื่อยแล้ว
เดินเลย
เอ้ยเอ้ย เมื่อยแล้วเขาเมื่อยแล้ว
เอ้ย เอ้ย
น้ำ
น้ำ
เอาที่อยู่ เอาเราได้เราถอยเนี่ย
ดับ
ถอยมัน
สอง
แข้ง สาดแทงเข้าไปสาดแทงเข้าไป เฮ้ย
แข้งไปแข้ง
แข้งไปแข้งไป เฮ้ย เอ้ยเอ้ยอะไรถูกต้อง เอ้ยแทงเขาเอ้ยเออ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 แทงเขาแทงเขา กอดกอดแทงเขาดี ได้ได้มาดอกนี้ได้เอ้ย คอแทงเขาล็อกคอแทงเขา ล็อกคอแทงเขา ได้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  ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เฮ้
พี่น้องแฟนหมัดแฟนมวยครับ เราใช้เวลาตรงนี้เพื่อที่จะเข้าสู่พิธีเปิดนะครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เลิกงาม
เอาเรื่องเอาเรื่อง
21 กุมภาพันธ์ 2500
ครับวันนี้ก็ถือว่า เป็นอีกมือหนึ่งที่มีประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆผมบ่เคยอยู่ขอบเวทีมวยเลย ในชีวิตนี่คือครั้งแรกนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกของหลายๆคนบ่ว่าจะเป็น ผู้ก็เป็นการต่อยครั้งแรกนะเนาะ
ต่อยแบบไม่ได้ซ้อม
ไม่ได้ซ้อมครั้งแรกแต่ว่าถือว่าผลงานดีครับน่าผิดหวังอยู่ผู้เดียวนะครับค่ายสอเสรีนะครับผม
ไม่ล่ะไม่ใช่ล่ะ
สุรคอร์ดสอประหยัดหมัด
เห็นผู้สาว โอ้ยเห็นผู้สาวไปละมั้ง
ต่อยไม่เน้นเต้นอ้อมเวที เดี๋ยวรอบหน้าเปลี่ยนให้ไปเป็นแดนเซอร์แล้ว นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับส่วนมือหน้าสิไปเฮ็ดหยังก็รอติดตามโอมาแล้วพอดีวันนี้ก่อนเพื่อน
ครับผม รอติดตามผลงานรอบหน้าครับ
ยังจะให้เขาติดตามอีกเหรอ
ครับผม เพื่อขึ้นชกกันเลย ยังไม่เข็ดยังไม่เข็ด
ดูจากการต่อยมวยแล้วน่าจะไปเป็นหางเครื่อง
เอว
เอวดี
เอวดีเอวหวาน
เอวหวานอ้าววันนี้ผมสองคนนะครับต้องลาไปก่อนไว้พบกันรอบหน้านะครับเฮาสิไปป่วนนี่ยังกะไปติดตามสำหรับการกีฬาต่างๆนานา
ครับผม
นะครับเฮาสิไปแจมไปมั่วนาดังกับงานกีฬาต่างๆบ่เฉพาะมวยนะครับทุกกีฬาถ้าอยากให้เราไปทำอะไรไปแจมที่ไหนไปมั่วที่ไหน
ไปไกล
ไปไกลๆฮะอะไร
ฝากติดตามนะครับ
คอมเมนต์มารอบหน้าอยากให้ไปกีฬาอะไร
กีฬาอะไร
โอเคครับสำหรับวันนี้ผมสองคนกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
ประหยัดมา
เดี๋ยว <laughs> พอประหยัดมัด